สวัสดีครับ วันนี้มื้อเที่ยงนะครับ เดินเลาะมาที่ ร้านกาแฟนะครับ rama eight ครับ ซึ่งอยู่ในชุมชนนะครับ วัดคฤหบดีนะครับ เวลาเขาเปิดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ นี่ตอนนี้ผมพักเที่ยงนะครับ เข้ามาข้างในนะครับ ก็จะเห็นว่าบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ว้าว เป็นบาร์ร้านอาหารนะครับ มีน้อย นกตัวเล็กครับ วันนี้เวลาพักเที่ยงนะครับ เราก็ เดินมาหา กาแฟและก็อาหารทานมื้อกลางวันกันร้านนะครับ ความร่มรื่นของต้นไม้นะครับ สวยงามเลยทีเดียว เราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเรานั่งตรงไหน ตรงนี้ก็คือ วิวสะพาน rama แปดนะครับ เรามาช่วงนี้เป็นช่วงฤดูน้ำหลากนะครับ เห็นว่า น้ำจากทางเหนือ มา อยู่ที่สุโขทัยแล้ว แต่ยังไม่ถึง rama แปดนะครับ มื้อกลางวันทางร้านเขาจัดมีทั้ง อ่า ห้องแอร์แล้วก็ ข้างนอกนะครับที่ไม่แอร์นะครับริมระเบียงนะครับ ดูวิวแม่น้ำแต่ว่าด้วยความที่ว่าผมเป็นคนขี้ร้อนนะครับ ผมก็เลยเข้ามาในห้องแอร์ก่อนนะครับ การจัดร้านค่อนข้างจะสวยงามนะครับมีภาพเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นะครับเรามาดูบรรยากาศนะครับ ที่จริงวันพรุ่งนี้นะครับประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสี่โมงเนี่ยเขาจะมีการ ซ้อม การพายเรือนะครับ ผู้คนก็จะเยอะหน่อย นี่คือบรรยากาศของร้านวันนี้นะครับ นี่คือมุมสวยของบรรยากาศด้านนอกของตัว ห้องอาหารนะครับ อยู่ใกล้สะพาน rama8 นี่เอง เรามาลองเดินดูไปดูข้างบนนะครับ ว้าวเสียงนก ใช้ได้เลยครับ ว้าว อุ๊ยต้นไม้นี้ออกดอกแล้ว ของจริงครับของจริง นี่คือบริเวณชุมชนนะครับ วัดคฤหบดีครับ เราลองเข้ามาข้างในนะครับ อ๋อ ข้างในก็มี ชุดน่านั่งอยู่หลายชุดเหมือนกันนะครับ สวยงามนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นค่าคาเฟ่ลับย่าน rama8 นะครับ ฝั่งโน้นก็คือเป็นส่วนของศูนย์การเรียนรู้ทหาร อ่า ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทยครับ ตรงนี้ก็คือ เอาไซต์นะครับของมีร่มกลางนะครับ ก็บรรยากาศผมว่าตอนเย็นๆน่าจะชิลๆมากนะครับ แสงดี เพราะว่าเขาเหมือนเขาเล่นไฟนะครับ คือโคมไฟเขาก็สวยนะ น่าจะถ่ายรูปได้สวยเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือทางลง ก็ทางเดียวกันแล้วครับ เพื่อนๆครับ ผมก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเมนูที่ผมชอบรับประทานมากก็คือ เมนู อ่าสปาเกตตี้ทะเลครับกะเพราทะเล แต่ผมจะให้เขาผัดแห้งๆหน่อยไม่ให้แฉะนะครับ เป็นเมนูที่ผมปลื้มมากเลยครับ แล้วผมถือว่าเป็นเมนูที่ยอดเยี่ยมมากเลย นอกจากนั้นนะครับก็จะมีในเรื่องของแตงโมปั่น แต่วันนี้เราคงไม่เพราะว่าเราลดน้ำตาลอยู่นะครับ นะครับมื้อเที่ยงเขาทำได้น่าทานไหมครับ แล้วก็นะครับ อันนี้คือ พิซซ่านะครับ หน้าอะไรไม่รู้นะครับ พิซซ่าก็น่าทานเหมือนกันนะครับเห็นเพื่อนบอกว่าอร่อยเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือมื้อเที่ยงของสองคน อะไรนะฮาวายเอียนโอเค หมูหน้ามัน อร่อยเลยทีเดียวครับ เรือกำลังวิ่งนะครับ อืม ตรงนี้ก็คือบรรยากาศนะครับโต๊ะข้างนอกนะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เหมาะกับการมานั่งชิลๆพักผ่อนสบายๆนะครับ เพราะช่วงกลางวันเนี่ยคนก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับ นั่งได้แบบสบายๆเลยนะครับ ฝั่งโน้นก็คือวังนะครับ แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้ท้องน้ำเป็นสีปูนนะครับ เพราะว่าน้ำเหนือไหลหลากลงมาแล้วนะครับ แต่ว่าน้ำก็ยังไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับ และแล้วเราก็อิ่มแล้วนะครับ มื้อเที่ยง ก็เป็นอันว่าเราจะเดินทางกลับออฟฟิศนะครับ นี่ก็คือความเขียวชอุ่มของคาเฟ่นี้นะครับ คาเฟ่นี้เป็นคาเฟ่ลับอยู่ใน อ่า โซนสะพาน rama8 นะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าหากว่าผมสื่อสารอะไรผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอเข้าใจในเมนหลักที่ผมนำเสนอแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเพิ่มการมองเห็นด้วยนะครับ สำหรับวันนี้โอเคนะครับ โอเคนะครับ มีความสุขนะครับ กับพามาเลาะที่คาเฟ่ลับ ย่าน rama8 ครับ มีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ เรามาเลาะทางชุมชน เราก็จะเดินออกทางสะพาน rama8ครับ อันนี้คือเป็นที่ทำเตาเก่านะครับ ขามาผมไม่ได้ถ่ายให้เห็น แต่ขากลับผมก็จะถ่ายให้เพื่อนเห็นแล้วกัน เห็นเสาสะพาน rama8 ไหมครับ